สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู หน่ออินทผลัมนะครับ ที่อยู่กับดินนะครับ แล้วก็ออกจั่นด้วยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูหน่ออินทผลัมนะครับ เป็นหน่อของต้นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม นกเขาสองตัวนี้เป็นนกเขาที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับไม่ได้เลี้ยง จะมา หากินแถวนี้บ่อยแล้วก็มาเยอะ กำลังจีบกัน <laughs> คั่นเวลา <laughs> มาดูอินทผลัมกันครับ อันนี้ก็ เป็น อินทผลัมเพาะเมล็ดพันธุ์ KL นะครับ เพาะจากเมล็ด KL ก็มีจั่นตัวผู้หลายอันอยู่หลายจั่นอยู่ตัดไปเยอะแล้วครับเหลืออยู่3จั่น4จั่น ผมก็ไม่ได้ดูหน่อข้างล่างนะครับดูหน่อนี้หน่อนี้อายุหน่ออยู่ประมาณน่าจะประมาณ3ปีแล้วครับผมไม่ได้ตัดออก ว่าจะเอาไว้ขยายเป็นต้นตัวผู้ผมมาดูอีกทีท่านผู้ชมดูนี่มันมีหน่อ มันมีจั่นออกมาด้วยนะครับ นี่คือลักษณะของ หน่อตัวผู้เนี่ยนะครับออกจั่น นะครับ ออกจั่น ข้อดีคือยังไงนะครับลักษณะหน่อแบบนี้ ข้อดีก็คือ เราจะไม่ต้องไปเก็บจั่นสูงไงครับเวลาที่ จั่นบานนะครับ กรณีที่ต้นแม่เนี่ยนะครับสูงขึ้น เราอาจจะต้องได้โค่นออกโค่นทิ้ง การเก็บจั่นก็จะยุ่งยากทำงานยาก อาจจะต้องได้ตัดออกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ปล่อยหน่อลูกเอาไว้นะครับ เอาไว้เก็บเกสรต่อได้ โดยที่เราไม่ต้องไปปีนให้สูงนะครับ นี่คือข้อดีของการไว้หน่อ สำหรับตัวผู้นะครับสำหรับตัวผู้ เราพูดถึงเกสรตัวผู้ เพราะว่าหน่อดินเนี่ยนะครับ หน่อเนี่ยเขาจะมีรากของเขาเอง หากินเองได้นะครับ อยู่กับดินเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหม่ แต่ถ้าเราแยกออกเราก็สามารถที่จะแยกออกไปชำหรือไปลงหลุมปลูก ต่างหากก็ได้นะครับ แต่พอผมเห็นเป็นออกจันแบบนี้ ผมก็จะไม่แยกละผมก็จะปล่อยเอาไว้อย่างนี้แหละครับ อาจจะเอาต้นแม่ออกให้เหลือหน่อนะครับ แต่ต้นนี้ยังไม่เอาออกเอาไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเลี้ยงไว้ให้หน่อใหญ่ นะครับ นี่คือ หน่อที่เป็นหน่อดินนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเป็นหน่อของต้นตัวเมียเนี่ย ก็น่าจะออกจั่นเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาไว้ผมสับออกหมด คือถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยถ้าเราปล่อยเอาไว้เนี่ยก็มีผลเกี่ยวกับการออกจั่นของต้นแม่นะครับ ก็เลยต้องเอาออกแต่ตัวผู้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะว่า ตัวผู้ที่สวนมีเยอะมีหลายต้นนะครับที่ได้จากการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ สับออกบ้างปล่อยไว้บ้างถ้าเป็นหน่อดินผมก็จะปล่อยไว้เอาไว้ขยายพันธุ์แบบนี้นะครับ สำหรับหน่อตัวผู้ นี่คือ ข้อดีของหน่อตัวผู้ที่เป็นหน่อดินนะครับ ออกจันทร์ได้เมื่อถึงเวลานะครับ อายุหน่อก็น่าจะประมาณ 3 ปีแล้วครับ ที่ออกดอกเนี่ยที่ออกจันทร์เนี่ย น่าจะประมาณ3 ปี นะครับ นี่คือหน่อ ที่ออกจันทร์ ถ้าเป็นหน่อลอยไม่ใช่หน่อดิน หน่อก็จะออกมาด้านข้างข้างบนนะครับ ท่านที่ปลูกอินทผลัมก็น่าจะเคยเห็นที่สวนนะครับก็จะออกมาข้างบน เดี๋ยวไปดูลักษณะของหน่อลอยกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นลักษณะของหน่อดินอีกหน่อนึงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหน่อนี้ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็อายุหน่อได้ประมาณ2 ปีแล้วท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้ออกเพราะต้นนี้ก็เป็นต้นตัวผู้นะครับ ต้นตัวผู้ ก็ปล่อยเอาไว้ เอาหน่อตัวผู้ไว้ขยายพันธุ์นะครับ ที่เป็น หน่อตัวเมีย หน่อลอยนะครับ หญ้าเต็มเลยครับตอนนี้ฝนตกหญ้า งอก เขียวขจีเลย ตอนนี้ นี่ครับนี่คือลักษณะของหน่อลอยเนี่ยนะครับ ตัวโคนหน่อจะไม่ติดดินท่านผู้ชม อันนี้เราต้อง ตอนใช้วิธีตอนนะครับ อันนี้เป็นอินทผลัมเพาะเมล็ดนะครับ เพาะจากเมล็ดของเม็ดจูนนะครับเป็นต้นตัวเมียให้ผลแล้ว1 ปี ปีนี้ยังไม่เห็นจั่นเลยครับข้ามมาปีหนึ่ง ปีที่แล้วไม่ออกจั่น นะครับแล้วก็ปีนี้ ยังไม่เห็นจั่นเหมือนกันข้ามมาปีหนึ่งแล้ว ผลสวยสีแดงนะครับ ผมก็เลยคิดว่า จะเอาหน่อไว้ ขยายพันธุ์ ผลสวยดีทานสุกหวานดี ถ้าทานสดเนี่ยมันจะติดฝาดนะครับ แต่ไว้ทานสุกอร่อยดี ผลสีแดง มีอยู่ 2 หน่อผมสับทิ้งไปเหลือไว้หน่อเดียวนะครับ ก็ยังไม่ได้ตอน นี่แหละครับลักษณะของหน่อลอยแบบนี้ ที่รอดูจันอยู่ไม่รู้จะออกไหมปีนี้นะครับ ถ้าถึงสิ้นเดือนไม่ออกก็แสดงว่าไม่มีจันละ ก็มี FC สอบถามมาเกี่ยวกับหน่ออินทผลัมนะครับควรสับทิ้งหรือเอาไว้ดีหลายๆท่านก็ถามมา คือหน่ออินทผลัมเนี่ย ถ้าเรา ปล่อยเอาไว้ มันก็จะมีผลกับจั่นเหมือนกันนะครับทำให้การออกจั่นน้อยนะครับเลี้ยงลูกน้อย อาจมีผลให้ทำลูกร่วงอาจมีผลทำให้ลูก ของอินทผลัมร่วงเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า เรามีเจตนาอยากได้หน่อไว้ขยายพันธุ์เนี่ย เราก็เลี้ยงเอาไว้นะครับ เราสามารถสับหน่อไปขยายพันธุ์ได้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการอยากจะขยายพันธุ์เราอยากจะเห็นผลผลิต เราก็สับหน่อทิ้งได้นะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยต้นเนี้ยออกหน่อมาผมก็สับทิ้ง แต่ว่าโคนเนี่ย ยังไม่ออก นะครับทำให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ต้องสับอีกแต่รอให้หน่อยาวกว่านี้สักหน่อยจะสับออกอีกนะครับ คือโคนเขาไม่หักหักแต่ยอดนะครับหักแต่ยอดอ่อนแล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่ ผมสับออกไม่เอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ จะขยายพันธุ์ด้วยหน่อเนี่ย จะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าการ แตกรากหรือว่าการที่จะเอาหน่อไปขยายพันธุ์เนี่ยมันต้องใช้ เวลาอยู่ ใช้เวลานานกว่าที่เราใช้ต้นพันธุ์ที่เป็นเนื้อเยื่อเลยนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าท่าน มีจุดประสงค์ ที่จะทำยังไงนะครับ เกี่ยวกับหน่ออินทผลัมจะ มีเป้าหมายที่จะวางแผนที่จะขายหน่อไหมจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไหมอยู่ที่เราครับ แต่ถ้าเราไม่มีแผนเราก็สับทิ้ง จะดีกว่านะครับสำหรับหน่อ อินทผลัม เรื่องหน่ออินทผลัมนะครับก็แล้วแต่ท่านที่ปลูกเลยนะครับว่าอยากจะนำหน่อนั้นไปขยายพันธุ์หรือว่าเอาไปชำเพื่อที่จะจำหน่ายนะครับหรือว่า เราจะสับออก อยู่ที่เราเลยครับเพราะว่า หน่ออินทผลัมที่เป็นหน่อเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ ก็มีราคา บางท่านก็อยากจะขายหน่อนะครับแต่บางท่านก็ไม่อยากจะเอาไว้อย่างผมเนี่ยไม่เอาไว้นะครับสับทิ้งหมดเลย อยากจะเห็นผลของเห็นลูกของอินทผลัมอยากจะขายลูกอินทผลัมมากกว่าถ้าเราซื้อต้นเนื้อเยื่อมาปลูกเลยเนี่ย การเจริญเติบโตเนี่ยน่าจะดีกว่าแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ชะงักนะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะใช้วิธีไหนนะครับการขยายพันธุ์ด้วยหน่อก็ดีเหมือนกันนะครับเราไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์ แล้วก็เอาหน่อมาขยายพันธุ์ในสวนนะครับประหยัดต้นทุนได้ด้วยนะครับแล้วแต่ท่านจะบริหารจัดการแล้วกันนะครับในส่วนของหน่ออินทผลัม ส่วนหน่อตัวผู้อย่างที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูนี่แหละครับ ถ้าเป็นหน่อดิน เราจะปล่อยเอาไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้เก็บละออง หน่อที่ออกจั่นเนี่ยก็จะ ต้นไม่สูงนะครับต้นแม่ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยแต่ว่าหน่อที่ออกจั่นเนี่ยก็จะไม่สูงนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บเกสรได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็แล้วแต่ว่าจะบริหารจัดการยังไงก็อยู่ที่ท่านเองละครับ สำหรับการบริหารจัดการของสวนเกษตรสั่งได้ก็จะเป็นอย่างที่พาท่านผู้ชมไปดูนี่แหละครับ ก็นำไปประยุกต์ดัดแปลง ให้เหมาะสมกับสวนของท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับคลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ